ต่อไป O15 ค่ะ เป็นคู่มือหรือมาตรฐานการให้บริการนะคะ อันนี้แยกออกมา หรือจะใช้ คู่มือตัวเดียวกันกับ แต่มันควรแยกกันนะคะ เพราะว่า จากข้อ 14อะค่ะ มันเป็นคู่มือสำหรับ แนวทางการปฏิบัติงานของเราในหน่วยงานของเราเนาะ แต่พอข้อ 15 เนี่ย เขาเน้นไปด้านการบริการ เป็นคู่มือสำหรับการให้บริการนะคะ ตรงนี้ ก็คือ อย่างน้อยเนี่ย เห็นไหมคะเขาเน้นเลยว่าอย่างน้อยคู่มือตัวนี้เนี่ย มันใช้สำหรับให้บริการ ผู้มารับบริการหน่วยงานเรานะคะ ที่มาจากบุคคลภายนอกที่มาติดต่องานนะคะ อย่างน้อยจะประกอบด้วยต้องบอกให้ชัดเจนนะคะว่า เราบริการด้านอะไร แล้วก็กำหนดวิธีการขั้นตอนเช่น ถ้าเขาเข้ามาสมมติเราบอกว่าคู่มือนี้สำหรับผู้มาติดต่อรับบริการของหน่วยงานสมมุติสำนักงานศึกษาธิการภาคหนึ่ง ปุ๊บ เราก็มีกำหนดขั้นตอนให้ชัดเจนเลยอะค่ะว่า ถ้าสมมติคุณจะมาขอข้อมูล เรื่องนี้ คุณต้องทำยังไง มีขั้นตอน1 2 3 4หรือถ้าคุณจะมาติดต่อ ขอพบ ท่านศึกษา คุณจะต้องมีขั้นตอนยังไง1 2 3 4ประมาณนี้อะค่ะ อย่างน้อย ต้องมี หน่วยงานละ1คู่มือนะคะสำหรับผู้ เข้ามารับบริการของหน่วยงานค่ะ ดูตัวอย่างเห็นไหมคะ มันเป็นคู่มือการให้บริการสำหรับ คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล หรือรามาธิบดีเห็นไหมคะเขาก็จะมีคู่มือเลยว่า บริการฝ่ายการศึกษาก็คือผู้นักศึกษาของเขาอะค่ะ ที่จะเข้ามาติดต่อ เข้าขอรับอาจจะเข้ามาสมัครเรียน เขาก็จะบอกชัดเจนเลยนะคะว่า คุณจะเข้ามาขอรับบริการเนี่ย จะต้องมีขั้นตอนยังไง1 2 3 4นะคะ ซึ่ง อันนี้เราก็สามารถไปเซิร์ชดูแนวทางได้นะคะ